Uh, good morning, everyone. How are you today? Uh, have you had breakfast yet?
No.
No. Uh, okay. Uh, first, let's warm up before starting the seminar. Okay? Are you ready?
Yes.
Stand up, please. Follow me. Step one, stop. Step two. Step three, stop. Step four. Step five, pump uh, right and left, okay? Two rounds. Uh, step step six,
Step six.
right, left, and roll. Okay.
ลองดู
Uh, again, please. Roll. Okay. Let's dance together. Music. Okay, well done. เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาในหัวข้อระบบการศึกษาซึ่งจัดขึ้นเพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและมองหาวิธีการพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของโลกในปัจจุบันค่ะดิฉันนางสาวกนกวรรณ เวียงคำรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้และขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญนางสาวสุภานันท์ดวงทอง ท่านวิทยากร มาร่วมการเปิดการสัมมนาในวันนี้ โดยท่านจะกล่าวถึงหัวข้อเรื่องระบบการศึกษา ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับ และตรง โดยตรงกับหัวข้อของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับวิทยากรของเราค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาว Supanan Duangthong ทำหน้าทำหน้าที่เป็นวิทยากรในวันนี้ หัวข้อที่จะมาพูดมีสี่หัวข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง ความหมายของระบบการศึกษา สอง รูปแบบการจัดการศึกษา สาม นโยบายการศึกษา และสี่ ระบบการบริหารการศึกษาค่ะ ความหมายของระบบการศึกษานะคะ เป็นการกำหนดหลักสูตรจุดมุ่งหมาย แนวทางนโยบาย ระบบการจัดการหลัก และแนวทางในการจัดการศึกษาค่ะ ดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีกระบวนการเหมาะสมเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคคลให้เป็นไปแนวทางที่พึงปรารถนาค่ะ ค่ะ การศึกษาในระบบนะคะ เป็นการศึกษาที่กำหนดจุดมุ่งหมาย วิธีการศึกษา หลักสูตรระยะเวลาของการศึกษาค่ะ การวัดและการประเมินผลนะคะ เป็นเงื่อนไขของการสำเร็จการศึกษาที่แน่นอน โดยการศึกษาในระบบสามารถแบ่งออกเป็น สาม ระดับได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การศึกษาระดับปฐมวัย เป็นการศึกษาสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ อายุประมาณ สามถึงห้า ปีค่ะ การศึกษาระดับประถมศึกษาเริ่มต้นจากชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก อายุ หกถึงสิบสอง ปีค่ะ และการศึกษาระดับมัธยมศึกษานะคะ แบ่งออกเป็นสองระดับค่ะ ก็คือมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถเลือกเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นสายสามัญหรือสายอาชีพนั่นเองค่ะ การศึกษานอกระบบนะคะ เป็นการศึกษา และการเรียนรู้ที่ไม่ได้จัดในระบบการศึกษาของรัฐค่ะ เช่น การเรียนออนไลน์ การฝึกอบรมนะคะ หรือว่าการศึกษาด้วยตนเองค่ะ เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ที่ไม่ต้องผ่านโรงเรียน หรือสถาบันการศึกษาทางการค่ะ และการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ หมายถึงการศึกษาที่ผู้เรียนนะคะ เลือกเรียนตามความสนใจของตนเอง ความต้องการหรือว่าเวลาที่สะดวกโดยไม่จำกัด เวลาและสถานที่ค่ะ เช่น การเรียนรู้ด้วยตนเองจากหนังสือเรียนนะคะ หรือว่าอินเทอร์เน็ต หรือว่าการร่วมการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆค่ะ ที่ช่วยพัฒนาความรู้และทักษะตามความต้องการของตัวเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามหลักสูตรหรือว่าระเบียบการศึกษาค่ะ
ค่ะในส่วนของนโยบายการศึกษานะคะ ข้อแรกนะคะ การเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ขยายการศึกษาให้ครอบคลุมทุกกลุ่มประชากร รวมถึงกลุ่มผู้ด้อยโอกาส เช่น เด็กในพื้นที่ห่างไกล กลุ่มผู้พิการ หรือกลุ่มชนเผ่านะคะ ในส่วนของเด็กในพื้นที่ห่างไกลนะคะ จะสร้างโรงเรียนในชนบทและพื้นที่ทุรกันดาร จัดให้มีครูสอนในพื้นที่เหล่านี้ค่ะ รวมถึงครูอาสาสมัครหรือครูตามโครงการพิเศษ ผู้พิการนะคะ ออกแบบหลักสูตรเฉพาะทาง เช่น การเรียนผ่านสื่อเสียง หนังสือเรียนอักษรเบรล หรือการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมค่ะ และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงเรียน เช่น ทางลาดหรือห้องน้ำเฉพาะค่ะ กลุ่มชนเผ่าและชนกลุ่มน้อยนะคะ จัดการศึกษาให้ที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมและภาษาท้องถิ่นค่ะ และพัฒนาหลักสูตรที่ให้ความรู้ควบคู่กับการรักษาเอกลักษณ์ของชนเผ่าค่ะ ข้อที่สองนะคะ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรการเรียนรู้ให้ให้สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ขออภัยค่ะ ส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐานฟรี สิบห้า ปีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะคะ การศึกษาขั้นพื้นฐานฟรีครอบคลุมการเรียนมีตั้งแต่อนุบาลจนไปถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่าเช่นการศึกษานอกระบบนะคะ ซึ่งจะมีสิทธิประโยชน์ดังนี้ ไม่มีค่าเล่าเรียน ลดภาระใช้จ่ายให้ครอบครัว สนับสนุนที่จำเป็นนะคะ เช่น หนังสือเรียน ชุดนักเรียน และอุปกรณ์การเรียนค่ะ อาหารกลางวันนะคะ สำหรับนักเรียนในโรงเรียนรัฐ เพื่อแก้ปัญหาทุพโภชนาการนะคะ และทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนยากจนช่วยให้มีโอกาสเรียนจบค่ะ ข้อสองนะคะ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปรับปรุงหลักสูตร การเรียนการสอนให้สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ปรับปรุงหลักสูตรเตรียมการให้ทันสมัยเช่น เพิ่มเนื้อหาทางด้านเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ ข้อมูล และการเงินค่ะ และใช้การเรียนรู้แบบ Active Learning เช่น Project Based Learning การเรียนรู้ผ่านโครงการ หรือ Inquiry Based Learning นะคะ หรือการเรียนรู้โดยตั้งคำถาม ยกระดับมาตรฐานครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ จัดอบรมครูเพื่อพัฒนาทักษะใหม่ๆ เช่น การใช้เทคโนโลยี การออกแบบการสอนแบบใหม่ และการพัฒนาวิธีประเมินผลที่เหมาะสม และลดภาระงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสอนค่ะ เช่น งานเอกสารหรือภารกิจบริหาร เพื่อที่จะให้ครูนะคะสามารถทุ่มเทกับการสอนได้อย่างเต็มที่ค่ะ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการการเรียนการสอนนะคะ พัฒนาสื่อการเรียนการสอนดิจิทัลนะคะ สร้างเนื้อหาและบทเรียนในรูปแบบ Interactive เช่น วิดีโอ เกมการศึกษา หรือโปรแกรมจำลองเสมือนจริงค่ะ ข้อสามนะคะ การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดตั้งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศนะคะ เพื่อสนับสนุนการเรียนของนักเรียนยากจนค่ะ ให้ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มาจากครอบครัวที่มีรายได้ต่ำ และจัดโปรแกรมช่วยเหลือเพิ่มเติมเช่น อาหารกลางวัน หรือลดภาระค่าใช้จ่ายในโรงเรียนค่ะ ค่ะ ข้อสองนะคะ กระจายทรัพยากรการศึกษาให้เท่าเทียมระหว่างเขตเมืองและชนบท ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางการศึกษานะคะ สร้างและปรับปรุงอาคารเรียน ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ และสิ่งและสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงเรียนชนบทค่ะ จัดหาเทคโนโลยีเช่นคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล และส่งเสริมการเข้าถึงบริการพื้นฐาน สนับสนุนอาหารกลางวัน และทุนค่าเดินทางสำหรับนักเรียนในพื้นที่ชนบทค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะคะ ขยายการศึกษานอกระบบหรือ non-formal education นะคะ จัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น เช่น การเรียนตอนเย็นหรือวันหยุด สำหรับผู้ที่ต้องทำงานนะคะ และส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย หรือ informal education นะคะ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่เข้าถึงง่าย เช่น วิดีโอออนไลน์ หนังสือเสียง และแอปพลิและแอปพลิเคชันตาม ขอโทษค่ะ และแอปพลิเคชันการศึกษาค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับระบบการบริหารการศึกษานะคะ คือกระบวนการและโครงสร้างการจัดการที่ใช้ในการกำหนดนโยบายวางแผนดำเนินงานค่ะ และประเมินผลการศึกษาทั้งในระดับโรงเรียนนะคะ และระดับชาติเพื่อให้การศึกษามีประสิทธิภาพ และตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและสังคมโดยรวมถึงการจัดการทรัพยากรต่างๆ เช่นครูงบประมาณหลักสูตรและเครื่องมือการเรียนการสอนนั่นเองค่ะ ระบบการบริหารการศึกษานะคะประกอบสามระดับดังนี้ค่ะระดับโรงเรียนนะคะการบริหารการศึกษาเช่นการจัดการเรียนการสอนการดูแลนักเรียนและการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนค่ะระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะก็คือการสนับสนุนและดูแลการศึกษาในพื้นที่บริหารค่ะและสุดท้ายนะคะระดับกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าหน่วยงานกลางค่ะการกำหนดนโยบายการควบคุมมาตรฐานและการจัดทรัพยากรและการพัฒนาหลักสูตรในและการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาในระดับชาติค่ะ ค่ะ หลังจากบรรยายเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะ เชิญ เชิญ ขออภัยค่ะ เชิญผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ มาแสดงความคิดเห็นและ แสดงความข้อเรียกแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ Alright, everyone, let's have an open dialogue and see if we can understand each other's viewpoints. เรียนเชิญค่ะ
Good morning, everyone. My name is Maripon two two three. First of all, I would like to thank the speaker for the knowledge shared in today's seminars. The topic about education management and policy is very interesting. It's uh, it's helped me understand important issue that will very useful in the future. Thank you.
Alright. Hello everyone, my name is Nishakan Rupan. My name is One Ventures. Alright, I must to say thank you to your topic, education system. Uh, I want to say good system reduce like disabilities and reduce make uh, people have a good chance to study and access to everyone, like whether you are disability persons or you you are in informal or formal, you can learn anytime, anywhere, and you can learn in happy life. Thank you.
Hello everyone, my name Napat one zero three. Okay, thank you. The seminar is I know is about the Thai education structure. Is have uh, four main structure is basics Thai education and vocation Thai education or uh, lifelong education, and the last one is uh, administration, uh, Thai administration system. I know is I adapt into the future for the in the school for the in the system in the education. Thank you.
Hello, my name is Tiprapat two one four. Um, thank you for the useful information for this seminar. So today I learned more about non-formal education. Non-formal education is planned with the flexible program that um, fit for fit for the students' need. So it's different from the informal education, which is has no set rules. Thank you so much.
Hello everyone, my name is Nisha Kamon, number two one three. Uh, first of all, thank you for this valuable seminar. And from this seminar, I think Thai education system such as informal education and non-formal education is a good system because it gives everyone the opportunities to access the education, and it also provides provides uh, it uh, also provides everyone uh, for a chance to learning uh, everything, and it's good for Thai people who want to study. Thank you.
Good morning, everyone. My name is Thirathep Mintino one zero five. Uh, thank you for seminar today. I think Thailand's education system uh, help everyone learn uh, from to young kids to adults. Uh, it's good, but um, uh, needs but needs to improve uh, finish and uh, uh, อะไรนะ Uh, keep up with today up, and I believe that Thailand's education uh, will be uh, will be good uh, more than in the future. Thank you.
Hello everyone, I'm zero one zero eight. Thank you for your seminar. For me, Thai education system is a good system uh, that aim to develop about the uh, abilities and morality. Thank you.
Hello everyone, my name is Songpon Katiya, number one zero four. Um, thank you for seminar today, and I, I agree that for uh, education Thailand system, I think Thailand education have a one to uh, children and everybody uh, good education and fair education, and like uh, school have a fifteen uh, free fifteen years for for children, and and I think uh, want to make sure want to make sure children can go to school, like a disability or everybody. Thank you.
Unyavi two one nine. I think Thai education should change for the digital age. Focus on skill for life, create activity, and find it to improve quality for everyone. Thank you.
Hello everyone, number one two zero. My name is Panida Wongpinit. I think Thai educational is not flexible enough to help students go. It, it focuses um, too much on competition instead of the real skill. Is if it's less student, if it less student discover talents and find motivation, it could work better. Thank you.
Hello, my name is Maisayatip Songkongso. Uh, education system is how learning is organized to build knowledge and skill, uh, uh, including basic, vocational, and higher and lifelong, it, lifelong uh, education. Thank you.
Hello, Sirinapa two two seven. Okay, thank you for seminar today. I think Thai education has a developed and has a, a curriculum that focuses on the modern learners. Thank you.
One two seven Sitapon Satsawang. From the seminar, I think that the Thai educational system is the important for humans and social resource development, helping to enhance people's skills and knowledge so that they can pursue careers and improve their quality of life. Thank you.
Um, my name is Tawalak two one two. From today's seminar, I learned that uh, education, uh, education policy in Thailand focuses on uh, giving everyone access to uh, education and reducing educational inequality. Thank you.
T N P one two five. Uh, I learned Thai education uh, system, uh, system learner skill and uh, aim to create people uh, for for so society. Thank you.
Sosha two two six. In my opinion, I think Thai education has good goal, but need to improve equality and update content to develop quality children and help the country progress in the future. Thank you.
Hello, my name is Nopadol one zero six, and the first thanks for your seminars today. Uh, is let me know about edu- education more than yesterday. And in my opinion, I think uh, Thai education has problem to fix. Uh, Thai's education presses too much uh, emphasis on uh, documentations. Um, uh, they should uh, focus on teaching also. Uh, I did not mean us or teacher, uh, I mean M O E. Uh, I think you know it. And uh, they should focus on teaching us. Thanks.
Praphawi two one eight. Education can be studied in many forms. Sta- Students can choose to study in many ways according to their suitability. Thank you.
Manisara two one six. Education have many forms. You can choose to study to your uh, suitability. Thank you.
Good morning, everyone. I'm Fasai two two one. Uh, first of all, thank you for the seminar today. For me, I think education in Thailand is good at teaching culture and tradition. It should be more, it should be neat, more modern and fair for everyone because it will make it better if we give everyone a chance to grow in the future. Thank you.
Tasha two three zero. In this topic, I learned that the government has policy of providing fifteen years of uh, free education to ensure of uh, uh, sorry, uh, that's all children grade six education. Thank you.
Okay, thank you everyone for contribution and feedback in this seminar. ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสรุปนะคะ ในหัวข้อระบบการศึกษาค่ะ ระดับอนุบาลนะคะ เป็นการศึกษาที่เน้นการพัฒนาทักษะพื้นฐานและพัฒนาทักษะทางด้านร่างกายและอารมณ์ค่ะ ประถมศึกษานะคะ เรียน หก ปี เริ่มตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ จะเน้นการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานในสาขาต่างๆนะคะ มัธยมศึกษาค่ะ เรียน หก ปีนะคะ แบ่งเป็น สอง ช่วงก็คือมัธยมต้น มัธยม หนึ่ง ถึงมัธยมที่ สาม ค่ะ แล้วก็มัธยมปลายนะคะ เป็นมัธยมปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก แล้วก็จะเน้นการเรียนรู้ในการในวิชาการต่างๆค่ะ รวมถึงการเลือกวิชาเฉพาะและวิชาที่สนใจนะคะ การศึกษานอกระบบค่ะ เป็นการศึกษาการเรียนออนไลน์ และการศึกษาตามความสนใจของผู้เรียนนะคะ ค่ะนโยบายการศึกษาไทยนะคะ มุ่งเน้นให้ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ หนึ่งก็คือการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาค่ะ ขยายการศึกษาให้ครอบคลุมทุกกลุ่มประชากร โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาส เช่น เด็กในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ผู้พิการแล้วก็ชนเผ่าพื้นเมืองค่ะ ส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐานฟรี สิบห้า ปี ตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ สอง การพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะ ปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น การคิดเชิงวิพากษ์ การแก้ปัญหา การสื่อสารนะคะ เพื่อยกระดับคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ พร้อมทั้งส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนนะคะ สาม การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ จัดตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียนจากครอบครัว ยากจนนะคะ กระจายทรัพยากรการศึกษาค่ะ ระหว่างเขตเมืองและชนบทให้เท่าเทียมกันนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และส่งเสริมการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย ให้สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ การบริหารการศึกษานะคะ ของไทยเนี่ยจะถูกควบคุมโดยกระทรวงศึกษาธิการนะคะ และมีหน่วยงานต่างๆ ดูแลในระในระดับการศึกษาค่ะ เช่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่าสพฐนะคะ สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา เรียกว่าสกอค่ะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาและควบคุมมาตรฐานการศึกษานะคะ การศึกษาไทยยังมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาผ่านการใช้เทคโนโลยี การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยและตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนในยุคสมัยใหม่ค่ะ
ค่ะและแล้วนะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการสัมมนาในวันนี้ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานในสัมมนาในหัวข้อระบบการศึกษาค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสัมมนาในครั้งนี้จะช่วยจุดประกายความคิดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน และนำสิ่งที่ได้รับไปต่อยอดหรือพัฒนาต่อไปในอนาคตค่ะ ก่อนจะจบงานนะคะ ทางเรามีแบบประเมินความพึงพอใจเพื่อขอความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากทุกท่าน โดยท่านสามารถกรอกผ่านช่องทางลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ซึ่งความเห็นของท่านมีความสำคัญอย่างยิ่งในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดงานครั้งต่อไปสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งรวมถึงวิทยากรที่ได้มอบความรู้และประสบการณ์อันทรงคุณค่า และหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ